ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดู การปรุงอาหาร อาหารของชาวอีสาน นะครับ เขาเรียกว่า แกงผักหวานใส่เห็ดหูหนู นะครับ
ผักนางลอก
เราไปดูแม่ครัวสักหน่อยครับเอา
ผักอีลอกน้ำ
เนี่ย
เราจะทำให้ดู
หามีอะไรบ้างอะไรมีอะไรเออ
นี่
ชี้ดูชี้ชี้ให้ดูชี้ให้ดูเลย
ปั่นน้ำนาง
ไล่ไปเลยชี้ไปเลย
อันนี้ผักนางลอก อันนี้ผักหวานอันนี้เห็ดหูหนู นี่ผักนางตูนี่ลูกโดดมะขามใส่มันคือมะขามอีลอก
นี่ผักอีลอกเลย เอาทำเลยเริ่มเลย
ป้องกัน ป้องกันโควิดเด้อกินอาทิตย์ละครั้งไม่มีโควิดดอก
เริ่มเลย
แม่ยายหอมกินมาแล้วไม่มีโควิด
เริ่มเลย อันนี้เรียกว่า
ผ่านยะนาง น้ำยะนาง
ย่านาง น้ำย่านาง
ใช้ปั่นเอาไม่ใช่ ไม่ได้เอามือขย้ำขยี้ดอก
ใส่เครื่องบดใช่ไหมใส่เครื่องบดใส่เครื่องปั่นนะ
ปั่นปั่นเอา
ปั่นเอาแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำ นะครับ ใส่ ผักอีลอกนะ
แกงแซ่บแซ่บ มันแม่ดังเขียวปือว่ะ พอปะพอแล้วเนี่ย
พอหรือยังพอหรือยัง
พอแล้ว มันละลาย
ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปก็ ยกไป ตั้งไฟเลยไหม ยกตั้งไฟเลยไหม
เอาเห็ดใส่ก็ได้
ใส่อะไรใส่เห็ด
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดแล้วก็ใส่อะไรบ้าง
ใส่ผักหวาน
ใส่ผักหวานเลย ใส่ พร้อมๆกันเลย ใส่อะไรอีก
ใส่เคี่ยงบ่ พริก
ใส่มะพริก มะพริกบนมะพริกป่น แล้วก็อะไรบ้าง
เสร็จ เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปสัก
เดี๋ยวมันเค็ม
พอประมาณ
เกลือใส่ไอโอดีน
นะ
ใส่เยอะบ่ได้มันเค็ม
แล้วก็ใส่อะไรอีก
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาลงไป
ปลาขวดละห้าสิบบาทเป็นเด้อแซ่บดีเด้อ น้ำปลาร้า
แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ประมาณสัก กี่ช้อน
สาม
กี่ช้อนดี
สาม
สอง สามช้อนนะ
ลูกน้องสมัยใหม่
ต่อไป
เตรียมใส่ชูรส
ผงชูรส
แซ่บหลาย ใส่เยอะดอกไม่มาก มากินมัน ปวดขา
ใส่เพื่อ เพิ่มรสชาตินะครับ
กินนิดหน่อย
ผงชูรสเพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้น
ใส่น้ำตาลแทนเอาน้ำตาลใส่ด้วย
นะต่อไปก็ ยกตั้ง ไฟเลยนะครับ อ่า ใช้ฝาหม้อปิดไว้นะ ประมาณสัก สามสี่ นาทีเพื่อให้หม้อเดือดขึ้นมานะครับ ครับเรามาดูกันต่อครับหลังจากที่ นำหม้อขึ้น ตั้งไฟ
ครับ
ประมาณสักสี่นาทีนะสี่นาทีผ่านไปมาดูครับ
เพิ่มน้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะครับเพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะครับ
มา
เอาใส่พริก
ลูกโดด
พริกลูกโดดลูกโดด
นางตูผักนางรัก
ผัก หวักแมงลักแล้วก็
มะขามยอดมะขาม
ใบมะขามอ่อนด้วยนะครับ
มันจะแซ่บ
อ่า
มันสีบอขั้นหลอด แกงผักนางหวาน ผักนางหลอกมันจะแซ่บ
โอ้โหหม้อกำลังเดือดเลยครับนะ
มันจิตตักใส่บาตรใส่ถุงใส่บาตรอย่างอื่น ทำอาหารเสร็จแล้ว ป้องกันโควิดต้องกินผักนางลอกมันเป็นสมุนไพร ไม่มีดอก
อ๋อ อ๋อ ชิมได้เหรอจะชิมได้เหรอ
กินละ
ฮะ สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
เอาสุกแล้วเอาชิมดูสิ
ชิมน้ำเขา
เอาชิมดูชิมดู
ไปชิมตอน
ชิมดูชิมดูชิมดู เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
แซ่บนัว
แซ่บแซ่บแซ่บนะแซ่บ
อยากแซ่บแบบผักขามันใส่ยังแซ่บคักพอปรุง
ผักขาไม่มี
มากิน
ผักขาไม่มีไม่ต้องใส่
กินผักขา ไม่ชอบ
เอาแค่นี้
ไม่ชอบผักขา
เอาแค่มีเอา
แซ่บ แซ่บเถอะว่ะ แซ่บอีหลีว่ะได้แกงว่ะ
เอาปิดฝาหม้อไว้แล้วก็สักครู่สักครู่เดี๋ยวค่อยปรุง
มันสุกแล้วมันเจีย
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้ว
เอาสุกแล้วปรุงเลย
ผักใส่ถุงมันไปใส่บาตรอย่างอื่น
นะ ปรุงเลย
มัน
เอาชิมชิมดูก่อนสิชิมชิม ชิมอีกสักครั้งสิเป็นยังไงโอ้น่ากินเว้ยน่ารับประทานเว้ยนะ
แซ่บเลย ฮ้อน ฮ้อน
เอาชิมดู
เอาลูกโดดมัน พริกหวาน
ชิมเลยชิมให้ดูสิเป็นยังไง
โอ้มันฮ้อนจะลวกปาก
<laughs> ร้อนร้อนอร่อยอร่อย ดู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 ครับดู ดู ดูครับดู
แก้โควิดเด้อยาสมุนไพร
ดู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 ครับ
อาหารปลาภูเขา
อาหารป่าอาหารอี่สานนะครับ ดู อร่อยไหม อร่อยไหมโอ้โห สุดยอดไหมสุดยอดไหม
แซ่บ
สุดยอดไหม สุดยอดไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเค
โอเคโอเคผ่านผ่านผ่านครับผ่าน
ลูกโดดด้วย อืมหวาน
ผ่านครับโอเคครับนะ
มีพริกอ่อนด้วย
หลังจากนั้นก็จะ ใส่ถุงไว้
อื
ใส่บาตรสัก
มใส่บาตรสองถุงสองวัด
โอเคครับ
ได้บุญหลาย
โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อใส่บาตรให้ได้บุญนำกัน ผู้ใดเบิ่งกับกดไลค์กดแชร์ให้แน่จะใส่บาตรแต่มื้ออื่น มันได้บุญร่วมกัน
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี